สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟัง ที่รักทุกท่าน วันนี้ อยากจะ บอกกับพวกเราว่า พระเป็นเจ้าสร้างเรามาเนี่ย เรามีพลังที่ยิ่งใหญ่ หลายคนใช้ความสามารถของตนเองแค่ 20% อีก 80% นั้นเขาไม่รู้หรือว่าเขาไม่สนใจ วันนี้ขอเสนอเรื่องของคุณสามารถทำได้นะ ถ้าเรามีโอกาสดูละครสัตว์ บางครั้งเราเห็นเขามัดช้างด้วยเชือกเล็กๆและมัดใส่ขอนไม้เล็กๆและช้างก็ไม่ขัดขืน ทั้งๆที่มันสามารถ ลากขอนไม้นี้ไปได้ ไปที่ไหนก็ได้ตามสบาย แต่ที่เป็นเช่นนี้เพราะเขาฝึกช้างตัวนี้ตั้งแต่มันยังเล็ก เขาผูกกับเสา ในเวลานั้นมันดึงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ มันจึงยอมสยบ และ เมื่อโตขึ้นมา มันก็เชื่อว่ามันดึงไม่ได้ เพราะความทรงจำในอดีต มันจึงคิดว่ายอมสยบเสียดีกว่า หรือบางทีพี่น้องดูหนังคาวบอย ในหนังคาวบอยก็เหมือนกัน เขาขี่ม้ามา แล้วเขาก็โยนเชือกไปที่ขอนไม้ ไม่ได้ผูกด้วยซ้ำไป ม้าก็ยังอยู่กับที่ เพราะมันคิดว่ามันถูกหมุกผูกแล้ว ในชีวิตของคนเราพี่น้อง หลายครั้ง เราเห็นคนถูกพยศชั่วผูกมัด ไว้นานจนเราต้องพูดแต่คำว่า ยอมสยบเสียดีกว่า จะเลิกหรือฉันทำไม่ได้ดอก เช่น ฉันหยุดดื่มเหล้าหรือเลิกบุหรี่ไม่ได้
This is Classical One.
ฉันเลิกเล่นการพนันไม่ได้ ฉันเลิกเป็นเจ้าชู้ไม่ได้ และอะไรต่อมีอะไร พระคัมภีร์บอกให้อภัยคนอื่น เพื่อพระเจ้าจะให้อภัยเรา แต่เราก็บอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก เพราะฉันเคยอยู่แบบนี้มานานแล้ว เครื่องมือหนึ่งที่ปีศาจลองใช้ และประสบความสำเร็จเสมอคือ มันใส่ความคิดไว้ในใจของเราว่า เราไม่มีทางเลิกพยศชั่วได้ ในจดหมายในบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัสในบทที่4ข้อ27มีเขียนว่า อย่าให้โอกาสแก่มาร ถ้าเรายอมให้มัน1 ศอก มันจะเอา1 กิโลเมตร และมันจะทำลายความสุขและความยินดีของเรา ฉะนั้นพี่น้องเราควรดำรงชีวิตอย่างมีสติ และซื่อสัตย์ต่อพระพรสวรรค์ที่เราได้รับมาแล้ว ให้เราพูดว่าฉันทำได้นะ ฉันเลิกสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่เคยทำมาแล้วได้นะ โดยอาศัยพระเจ้าผู้ประทานพลังแก่ข้าพเจ้า นี่ต่างหากที่ทำให้เราเป็นคนใหม่ได้ ขอพระเจ้าได้ช่วยเหลือให้พวกเรา สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองครับสวัสดีครับ